ตายแล้ว
ชีวิตเราใช้ซะ ไอ้เวร มันถ้าสำหรับนี่แล้วแบบเฮ้ยหมูกับเนี่ย ชีวิตเราใช้ซะเนี่ยวันนี้หยุดขายโจ๊ก ไปเที่ยวแมงเชียงใหม่สุเทพ3 วัน 3 คืน ทำไหนนอนนั่นนี่ชีวิตเราใช้ซะยังเองมีเวลาใช้ชีวิตธรรมดาเยอะไอ้ใช้ซะที่เขาให้รุ่นเดิมเขาใช้กัน พักผ่อนสมองพักผ่อนอะไรมั่ง
ไปไหนได้ล่ะลูกน้อง
ก็ดู เฮ้ย นี่ไปดูที่ร้านเนี่ยปิดร้านไปเที่ยวไหน
พัทยาเนี่ย
เห็นไหม แต่เที่ยวพัทยาหน้านี้ไม่ถูก เที่ยวพัทยาหน้านี้ไม่ถูกเข้าใจป่ะ
ไปกับน้องไม่ได้ค้างคืนเดี๋ยวก็กลับ เที่ยวเก่ง
ไปแล้ว กลับไปเล่น
เรนเจอร์ฟอร์ด
ผ่านหมดแล้ว
รถฟอร์ดมันวิ่งอยู่แล้ว
ทำไมมันเดินช้ากินผ่านแล้ว ตาจะลายแล้วมองมันหมุนอยู่นะ
แหมพ่อตอนบอกตอนจะไปมันไก่จะบิน
ก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย ก็เล่นกับน้องอยู่ หิวดิ
เนี่ยเฮ้ย
ตาจะลาย
โบถ้าลุงไปนะอย่างเช่นไปพิจิตรอย่างเงี้ยลุงขับรถไปสายเสียปั๊บใช่ไหมพอไปเจอไอ้เส้นทางเข้าโพประทับช้างลุงเข้าไปปื๊ดเลยนะ พอไปถึงนี่เขาจะเขียนลูกศรว่าขวาเข้าอำเภอเมืองพิจิตรซ้ายไปไอ้อะไรนะท่าอะไรวะที่เขาขุดน้ำมันอ่ะ กำแพงเพชรอ่ะ
ลุงจ่าเข้าลุงหนกเข้าไปในเมือง
เฮ้ยข้าไม่ได้เข้าไปในอำเภอเมืองพิจิตรพอเห็นทางแยกข้าบอกอ๋อพิจิตรทางนี้เองเหรอพอเลี้ยวซ้ายไปลานกระบือไง
ใช่หลังกระบือ
เลี้ยวซ้ายไปลานกระบือเลี้ยวขวาเข้าพิจิตรมาจากสายเอเชียผ่านโพประทับช้างอะไรตรงนั้น
เออ นู่นจะเข้าเมืองแล้วเข้าเส้นโมไปทับช้างอ่ะ
เส้นโพประทับช้างอะไรวะอยู่เอ็งไม่ได้อยู่ไม่รู้เรื่องจังหวัดพิจิตรเลย
นู้เขาอยู่เขาไปอยู่พิจิตร
เอ้ย เอ็งไม่ต่อยอดเอ็งไม่รู้เรื่องจังหวัดพิจิตรเลยไงเนี่ยเอ็งบอกมีแฟนเป็นพิจิตร
กูไม่ได้ไปเข้าถึงนู่น เขาอยู่บางนาค
เขาอยู่บางมุนนาค
เหรอข้าอยู่บางตะขบข้าอยู่บางตะขบ
บางตะขบรู้จักหรือเปล่าปู
ไม่มี
มันอยู่กลางบางมุนนาคแหละ
ไม่มีอยู่ตรงไหนหรอ
เอ็งไม่รู้เหรอ
เกิดมาหลายปีแล้วยังไม่เคย
นี่ไงเนี่ยเราไม่ค่อยใส่ใจกันเอง
มีไหมต้นตะขบแบบมีไหม มีไหมหนูมีไหมมีเห็นไหมเราพูดนิดเดียว
มีฮะ
มีบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเมื่อก่อนมีเขาตัดไปหมดแล้ว
เดี๋ยวเวลา ถ้าคนรู้จะต้องเฮ้ยลุงพูดผิดบางตะขบไม่มีเขามีแต่ต้นตะขบ
มีไม่มีแล้วมั้งเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนยังมีเต็มไปหมด ลูกโตตัด
ข้างทางนี่ ส้มโอกระจับอะไรขายข้างทางแถวโพธิ์ทับช้างนะ
อุ้ย
น้ำท่วมไปหนูตรงนั้นใช่ไหมเวลาฝนมา
ท่วมค่ะ
ท่วมแถวนั้นท่วมแรง
โคประทับช้างท่วม เขามาโดนแม่น้ำรู้สึกจะเป็นยมมั้งเขายมหรืออะไรนี่แหละ
โยมแม่น้ำยมเข้า
เพราะว่าบ้าน
เขา
ร่วงไหมเนี่ย
ปูเขานานอ่ะ
น้ำ
ขยับหน่อยไหมจะร่วงไหมจะหล่นไหม
ไม่เหมือนกัน
ไอ้พวกน้ำที่มาจากสุโขทัยเนี่ย
ใช่
ซัดเต็ม
ตานี่ไม่ได้ล้างออกจากปลาเลยนะ
ตามองแต่ปลาอย่างเดียวอ่ะเอาอีกมืออ่ะ
iPad iPad ก็ iPad เถอะ
iPad ไม่ได้แล้วเล่นอันนี้ดีกว่า
เอาจะตกปลาไง
โอ้โหขาพับเหงื่อแตกแล้วน้องตาลน่ะจีบหายกางเกงเปียกเล้ยเนี่ย
โอ โอ้โหเต็มเลยช่วย
เอ็งพาหลานเข้ามาตากลมตากแดดเขาอยู่ห้องแอร์ดีๆ
แต่น้องมาน้องยังไม่ได้กินน้ำเลยอ่ะ
ยังมีส่วนผสมของมะเกลือเปล่า
บอกพี่กิ๊ก iPad เก็บได้เลยซื้อนี่อันนึง
พ่อเอานี่แรกก่อน